สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูและทีมงานโรงเรียนอนุบาลกองบินเจ็ดสำหรับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายให้เด็กๆได้ปฏิบัติ กิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากวันนี้คือกิจกรรมการวิ่งและหยุดได้ทันทีและเริ่มวิ่งใหม่ในระดับชั้นเตรียมอนุบาล เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่ม เมื่อเด็กๆดูคลิปแล้วให้เด็กๆฝึกปฏิบัติและถ่ายคลิปส่งคุณครูประจำชั้นเพื่อดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูและทีมงานลาไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ